ไปดูกันที่จังหวัดแพร่ค่ะ คุณผู้ชมคะชาวบ้านหมู่2หมู่8ตำบลตำหนักธรรมอำเภอ หน่วงม่วงไข่หนองหรือเปล่าคะ น่าจะเป็นหนองนะไม่น่าจะหน่วงนะคะอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่นะคะและชาวบ้านหมู่4หมู่6หมู่7และหมู่11ตำบลแม่คำมีอำเภอเมืองแพร่จำนวนกว่า30คนเนี่ยค่ะ ไปชี้จุดเดือดร้อนเพราะว่า ลำคลองตื้นเขินค่ะของแม่น้ำแม่คำมีนะคะทำให้เกิดความเสียหายกว่า700หลังคาเรือนนะคะคือหน่วยงานเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็เข้าไปดูกันบ้างแล้วแหละคือชาวบ้านเขาก็ไปร้องกันมาหลายครั้งพื้นที่นี้เนี่ยติดกับ2ตำบล2อำเภอเป็นแม่น้ำสาขาที่ไหลออกมาจากแม่น้ำยมนะคะ ชาวบ้านแถวนี้เขาก็มีอาชีพทำการเกษตรหาปลากันมาแต่นมนานนายบุญเทนศรีมูลอายุ79ปีชาวบ้านหมู่2ตำบลตำหนักธรรมอำเภอหนองม่วงไข่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าตัวเองมีบ้านอยู่ใกล้กับแม่น้ำแม่คำมีได้รับผลกระทบจากแม่น้ำแห่งนี้เพราะว่าฤดูน้ำหลากเนี่ยค่ะน้ำป่าเนี่ยมันจะไหลมาเยอะมากแล้วไหลไวมากนะคะแล้วคลองหรือว่าแม่น้ำเนี่ยมันก็ตื้นเขินเห็นไหมคะดินเนี่ยสันดินเนี่ยมันขึ้นมาเลยค่ะมันก็เลยทำให้มันเก็บน้ำไม่ได้พอน้ำมาไวมันก็ไปไวค่ะไปท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนกว่า20หลังคาเรือนเลย
ก็ได้ผายว่าเนี่ย
อืม
น้ำมีได้มาสะดวกสบายหน่อยหนึ่งเรามีผายนะ
เจ้า
ไม่ได้เปิดน้ำเปิดอย่างไปสบายใจหน่อยเพราะพานต่อนักธรรมของบ้านเขานี่
เขาจะได้หากิน
อันนี้คือพิกัดอำเภอหนองม่วงไข่นะคะไม่ใช่ไข่ อยู่จังหวัดแพร่นะคะ ขณะที่ช่วงฤดูแล้งค่ะชาวบ้านแทบทุกหลังคาเรือนขาดน้ำกินน้ำใช้นะเพราะว่าน้ำมันแห้งขอดอีกคือแม่น้ำก็เก็บน้ำไม่ได้ มันตื้นเขินนะคะนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะแต่ว่าเป็นช่วงต้นสายนะพอมาถึงจุดนี้เนี่ยน้ำมันก็เรียกว่าจะเปลี่ยนสายไปนะคะแล้วก็จะไปไหลเข้าท่วมบ้านเรือนเลยเนี่ยค่ะเนี่ยเป็นลักษณะทางกายภาพที่มีปัญหาอยู่ที่แม่น้ำสายนี้
เขาอยากจะได้ฝายอยากให้เป็นคุดน้ำให้เลิกๆขึ้นมา
อืม
คุดเก็บน้ำให้อยู่
บ่อน้ำเขาก็จะได้ดี
บ่อน้ำก็ได้ดี
บ่อน้ำในบนบ้านนะครับ
อืม
มันจะขึ้น
น้ำบ่อก็บ่ต้องได้แห้ง
มันบ่แห้งแล้ว
ก็คือช่วงหน้าแล้งนี่คือน้ำบ่อบ้านเฮาแหละแห้ง
มันแห้งครับหน้าแรงที่นี่แห้ง
แห้งจ้ะ
อ๋อแห้งหมดเลย
แห้งครับโอ้
มกราอย่ามาได้แห้ง
น้ำใต้ดินนี่ลึกสุดหมดเลยน้อง
สายน้ำมันลึกน้องถ้าน้ำนี่บ่มีนะถ้ามีน้ำนี่นะโอ้ น้อยเดียวนะ2-3 เมตรก็ถึงน้ำละ
อืม
อยากจะได้ไอ้ฝายที่ว่ามาตรฐานนะครับ
น้ำดิ
มาตรฐานนะครับ
อืมเจ้า
มีไอ้สองข้างนี่ก็กันผนังไว้ถาวรเนี่ยครับ มันไม่ได้นี่ไม่ได้
อืม
น้ำไม่ได้เสาะได้อย่าง
ด้านนายภูมิทรัพย์เลิศสิริกุลดิเรกค่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่2ตำบลตำหนักธรรมอำเภอหนองม่วงไข่และนายสายยันเรือนคำผู้ใหญ่บ้านหมู่11เนี่ยนะคะก็บอกว่าลำห้วยแห่งนี้เนี่ยชาวบ้านเขาได้รับประโยชน์กว่า700หลังคาเรือนในช่วงฤดูน้ำหลากนะคะก็จะมีน้ำที่มันมากนะทีนี้ถ้ามันตื้นเขินมันก็จะกักเก็บไม่ได้น้ำมันก็จะไหลเร็วนะคะเก็บกันไม่ได้เลยน้ำนี่มันก็เดือดร้อนในช่วงหน้าแล้งอีกแล้วยังจะไปกัดเซาะพื้นที่ชาวบ้านที่ผ่านมาเคยขอความช่วยเหลือไปหลายหน่วยงานแต่ก็แค่มาดูแล้วก็หายไปนะวันนี้ก็เลยรวมตัวกันขอความช่วยเหลือจากทีมข่าวนี่แหละค่ะเป็นกระบอกเสียงให้หน่อย
เกษตรทุกปีครับก็จะต้องทำมาหากินกันเนาะน้ำบ่มีใจลำบากมากเลย เพราะน้ำเส้นนี้ครับ เป็นอันนี้ประโยชน์มากที่สุดเลย น้ำแม่คำมีเนี่ยครับ
อืม
เพราะตอนนี้มันบ่มีฝายบ่มีอย่างกันสักทีเลยครับการเกษตรก็ยุบไปเป็นหลายๆบ่มี
นอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องของปลาอีกนะคะคุณผู้ชมจากที่เมื่อก่อนปลามันเคยชุกชุมตอนนี้ก็ไม่มีนะคะแล้วน้ำบ่อที่ชาวบ้านใช้อุปโภคบริโภคเนี่ยก็แห้งขอดเกษตรกรที่ทำนาข้าวก็ขาดน้ำดินก็กลายเป็นที่รกร้างปลูกพืชผลไม่ได้อีกชาวบ้านก็เลยอยากจะให้ขุดลอกคูคลองกันเลยค่ะมาช่วยกันที่ลำน้ำแม่คำมีเนี่ยแหละแล้วก็ขอให้มีการสร้างอ่างเก็บน้ำซะเพื่อให้เกษตรกรได้มีที่เก็บน้ำนะคะเอาไว้ใช้ยามหน้าแล้งขณะที่นายเอกการซื่อทรงธรรมค่ะเป็นสสแพร่เขต1นะสสนี่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลยหลังจากที่ได้รับหนังสือร้องเรียนจากทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะคะถึงปัญหาลำน้ำตื้นเขินเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยสสแพร่บอกว่าเคยนำเรื่องเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วถึง2ครั้งนะคะทีนี้ล่าสุดค่ะแม่น้ำแม่คำมีนี่นะคะอยู่ที่หมู่8ตำบลตำหนักธรรมนี้เนี่ยตอนนี้ทีมงานของเราได้ประสานกรมเจ้าท่าแล้วนะคะขอความอนุเคราะห์ค่ะแล้วก็มีการสั่งการให้สำนักงานพัฒนาและบำรุงรักษาทางน้ำที่7แก้ไขปัญหาตื้นเขินนี้โดยการขุดลอกโดยจะใช้งบประมาณปีหน้าค่ะปี 66 มีแผนแล้วนะคะเดี๋ยวจะขุดลอกก่อนประมาณสัก 1,000 เมตรก็คือ1 กิโลเมตรเนี่ยแหละค่ะระหว่าง 15 พฤศจิกายนนี้ถึง 15 กุมภาพันธ์ปี 66 นะมีนายอิสดาธีระจันทรานนท์เป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติงานนี่อันนี้บอกเจ้าภาพเลยนะคะเป็นคนนี้ติดต่อสอบถามลงชื่อลงทะเบียนขอร่วมกันขุดลอกคูคลองได้ที่หัวหน้านี่นะคะเนี่ยค่ะก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมอย่างที่เคยบอกกันไปเมื่อวานนี้เราก็บอกกันแล้วว่า